สวัสดีวันแรกของปี 2566 นะคะทุกคน วันนี้ก็จะพาไปไหว้ศาลหลักเมืองที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เพราะว่าแอดเองก็อยู่อำเภอหัวหินนะคะ ก็เราอยู่ที่ไหนเราก็ไปไหว้ที่นั่นนะคะ ด้วยความเชื่อนะคะว่าคนที่เกิดลัคนาราศีเมษนะคะ จะต้องไปไหว้ขอพรกับศาลหลักเมืองที่ที่เราอยู่นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลในวันแรกของทุกๆปีนะคะ เพราะว่าลัคนาราศีเมษเป็นดวงเดียวกับดวงเมืองนะคะ ดวงโลกหรือดวงประเทศไทยนะคะ ก็เลยให้มาไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อเป็นสิริมงคลขอพรเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ ก็ทำแล้วสบายใจก็ทำนะคะทุกคน วันนี้ก็มาถึงแล้วก็คนเยอะมากนะคะ วันหยุดน่าจะเป็นวันหยุดยาวแล้วก็คนหนาแน่นมาก <laughs> แทบจะไม่มีที่ยืนที่เดินเข้าไปไหว้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วศาลหลักเมืองประจวบก็จะอยู่ติดกับทะเลอ่าวประจวบด้วย แล้วก็อ่าวมะนาวนะคะ มันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ เราก็ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เพื่อเข้าไปไหว้ขอพร ก็วันนี้ก็ขอพรเผื่อให้กับ FC ให้กับผู้ติดตามช่องของเราหรือทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ หน้าที่การงานประสบความสำเร็จดังตั้งใจนะคะ ทำธุรกิจก็ขอให้ราบรื่น อย่าได้มีอุปสรรคนะคะ ให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ มีโชคมีลาภ ซื้อหวยก็ให้ถูกหวย ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ รางวัลที่ 1 นะคะ ก็ขอพรสำหรับตัวเองแล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันแรกของปีนะคะ วันนี้ วันที่ 1 2566 นะคะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ